น้องเต้ย
ยังไงไหนเล่าสิ
เดี๋ยว เล่าให้ฟังก่อนเขาบอกว่าลุงอยากเจอแม่กับพ่อใช่ไหม พี่บอกว่าใช่เขาก็บอกอ่าเดี๋ยวจัดการให้ แต่ต้องห้ามบอกบอกน้องเต้ย อันนี้พี่พี่พูดเรื่องจริงนะคือพี่ก็ไม่อยากโกหก
เราก็คิดว่าทำไมเขาต้องทิ้งเราเนาะทำไมไม่แบบ <laughs> เอาไว้เงี้ย อืมแล้วก็เราก็เงี้ยคิดว่าทำไมต้องแบบ ทำไมต้องทิ้งเงี้ย
โกรธเขาไหมครับ
ไม่ไม่โกรธ เพราะพี่เองก็ไม่เคยทิ้งลูกพี่
อืมน้อยใจไหม
มันก็น้อยใจนะ
น้อยใจใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า เรามีโอกาสจะได้พูดบางอย่างกับพ่อกับแม่แท้ๆของเราเราจะพูดว่าอะไร
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อหลับก็ฝัน ใจมันสั่นระรัว
ก็คือเด็กกำพร้าทุกคนน่ะ ก็อยากจะรู้ว่าพ่อแม่เป็นใคร
ครับ
คือเราอยากให้เขาแบบแสดงตัวนิดนึงคือไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรเงี้ยคือแบบว่าไม่ใช่ว่าทิ้งไปเลยเงี้ย
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าทิ้งไปเลยเงี้ยคือแบบว่า
อืมอืมอืม
ถึงคุณไม่รับผิดชอบอะไรก็คือแบบว่าเออให้เรารู้ว่าคนนี้พ่อคนนี้แม่ อย่างเงี้ย มันก็แค่นั้นแหละเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะเราเราก็ไม่มีญาติเลยเราไม่มีญาติเลยแต่มีมีพี่น้องแม่ก็ไม่เคยไปยุ่งเลยตั้งแต่แม่เสียไม่เคย
อืม
มันตกคนเดียวเงี้ย
มีคิดคำตอบไว้ในใจไหมว่าแบบนี้จะรับได้แบบนี้รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็ต้องรับให้ได้ <laughs> ถ้าเจอมันก็ต้องรับให้ได้นะเขาเป็นไงก็ต้องรับเนาะ
อะฮะ ครับ อื
อืม
มๆๆๆ
หรือเขาไม่รับเราเงี้ยก็เราก็ต้องรับ
เออ หลังจากอกหักกับคำตอบเมื่อครั้งก่อน เสี้ยวความหวังที่เราทิ้งเบอร์และรูปพี่รุ่งให้กับบุคคลปลายสาย คิดว่าคงมีการสานต่อบางอย่างครับ วันนี้พี่รุ่งโทรกลับมาหาทีมงานอีกครั้ง พร้อมกับข่าวที่เต้ยเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกันครับ
น้องเต้ย
ยังไงไหนเล่าสิ
เดี๋ยว เล่าให้ฟังก่อน
อ่า
วันนั้นที่น้องเต้ยทักมาบอกพี่ใช่ไหมที่ว่าให้เบอร์ใครน้องเต้ยให้เบอร์ใคร อ่านั่นแหละเขาโทรมา
อ่าอ่า
เขาก็จะถามพี่ว่าเอ่อรู้ได้ยังไงว่านามสกุลนี้เป็นพ่อแม่เป็นอะไรพี่ก็เล่าตามที่บอก
อืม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 
เขาก็บอกว่า ทางนู้นอ่ะเขาไม่อยากออกสื่อ
คำว่าไม่อยากออกสื่อ ฟังดูแล้วเป็นนัยยะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือแห่งความหวังของเรากำลังเริ่มทำงานแล้วล่ะครับ
พี่กลัวคนมาคอมเมนต์ด่ามาอะไรเงี้ยพี่ก็โอเคได้
อ๋อ อ๋อ
เขาก็ถามว่าลำบากไหมเราก็เราก็เล่าให้ฟังก็ลำบากเนาะวันนี้ที่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าลุงอยากเจอแม่กับพ่อใช่ไหม
อืม
พี่บอกว่าใช่เขาก็บอกอ่าเดี๋ยวจัดการให้
คำตอบที่เพิ่งโดนปฏิเสธมา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าปาฏิหาริย์กำลังทำหน้าที่ของมันแล้วล่ะครับ
วันที่สาม อ่าเขาก็ทักมาบอกว่า อ่านัดเจอกันไหมเขาเขามากับแฟนเขาอะ
อืมอืม ใคร
เขามาเขา
อ๋อ
เขาก็มองหน้า เขาก็มองหน้าแล้วก็บอกดีเนาะเขาก็หยิบบัตรประชาชนให้ดูบอกเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเนี่ยแสงผู้ชายจริง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ๆใช่ เสร็จก็นั่งคุยแล้วถามอ้าวแม่ไม่มาเหรอ เขาบอกยังไม่มาต้องคุยก่อนต้องมาคุยก่อน
อืม
เขาก็อ่า เขาก็พูดบอกว่าไม่อยากออกสื่อเพราะว่าเรื่องเนี้ยน้าก็ไม่รู้ที่รู้ก็คือยาย กับแม่กับพ่อแค่นั้นเอง
อืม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 
พี่ก็เล่าตามจริงนะพี่พี่ไม่อยากโกหกใครนะพี่เล่าตามจริงนะพี่ก็ไม่สบายใจพี่ก็ไม่อยากเครียดอ่ะมันมันเครียดสองฝ่ายพี่ก็ อืม
<laughs> พี่ลุงพี่ลุง
ว่าไม่ไม่
พี่ลุง
พี่ไม่อยาก พี่เครียดว่ะ
เต้ยบอกอย่างนี้เต้ยอะทำรายการเพื่อช่วยคนเต้ยไม่ได้ช่วยคนเพื่อทำรายการ
เครียดมาก ใช่ ใช่ใช่ใช่พี่พี่เข้าใจนะตรงนี้พี่เข้าใจ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องกังวลเลยครับสุดท้ายแล้วพี่ลุงได้เจอแม่คือที่สุดของความตั้งใจของเราแล้วครับ ดูเหมือนว่าพี่รุ่งจะกังวลใจมากๆหากต้องปิดบังทีมงานที่ช่วยเหลือเธอมาตั้งแต่ต้น แต่ตัวเต้ยเองก็ต้องบอกว่าเข้าใจและดีใจกับพี่รุ่งด้วยมากๆเลยนะครับ ที่สุดท้ายปลายทางพี่ก็จะได้เจอแม่ตัวจริงที่เฝ้ารอมากว่า ห้าสิบ ปีสักทีนะครับ
อ่าวันนั้นพอคุยกันเขาก็ถ่ายรูปอะถ่ายรูปพี่แล้วก็ส่งไปให้ให้แม่มั้งหรืออะไรทางนู้นอะทางทางน้องทางอะไรพี่มีน้องอีกนะ
อ่า
น้องพ่อแม่เดียวกันนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
น้องพ่อแม่เดียวกันอีกสามคนนะเฮ้ยพี่เป็นคนโตนะไม่คิด
เหรอ เป็นพี่คนโต
ไม่คิดว่าตัวเองมีน้อง
อ๋อ จากความตั้งใจแรกที่อยากจะตามหาพ่อกับแม่แค่นั้น แต่วันนี้พี่รุ่งเหมือนได้โบนัสเพิ่มเป็นน้องแท้ๆ พ่อแม่เดียวกันอีกสามคนเลยทีเดียว ความรู้สึกที่เคยเหมือนตัวคนเดียว ตอนนี้น่าจะถูกเติมเต็มจนล้นปรี่แล้วล่ะครับ
ใช่แล้ววันนั้นน้องน้องคนเล็กก็ ทักเฟซมาน้าน้าเขาบอกก็ทักเฟซมาใช่ไหมเขาบอกว่าพี่หน้าเหมือนกันเลยหน้าเหมือนกันเลย
อืม อืม เหรอ
พอเสร็จแล้ว ใช่แล้วพอเสร็จแล้วอ่ะเออน้องคนเล็กก็ทักมาบอกว่า เออพี่ก็เลยบอกว่าบอกแม่นะว่าพี่ไม่โกรธ พี่ไม่โกรธพี่ไม่เคยโกรธเลยพี่ไม่เคยโกรธ อะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าแม่แม่หนูไม่อยากให้แม่แบบว่า ออกสื่อออกอะไรกลัวจะมาคอมเมนต์ด่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แบบบางคนก็ด่าบางคนก็ชมอะไรอะไรให้กำลังใจเงี้ยเราก็เข้าใจนะตรงเนี้ยเราไม่ได้อะไรนะ
ใช่ ใช่ อืมอืม
คือพี่ไม่ซีเรียสอยู่แล้วพี่บอกเออโอเคโอเคก็เสร็จแล้ว น้องก็คงเอาเบอร์ให้แม่พอตอนเย็นเขาโทรมา โทรมาเออพี่ก็ตกใจโทรมา
หลังจากรอคอยมาทั้งชีวิต เย็นวันนั้นพี่รุ่งก็ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณแม่แท้ๆของเธอเป็นครั้งแรกครับ และนั่นแหละครับ ห้าสิบ ปีกับสิ่งที่ค้างคา หัวใจเธอเพิ่งจะได้ปลดล็อกหลังได้พูดคุยกัน
พี่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเลือกที่สุพรรณ ทำไมต้องเลือกที่สุพรรณใช่ไหมเขาก็บอกว่าทีนี้เขาเล่าให้ฟังเลยนะเขาก็บอกว่า
อ่าอ่าอ่า
เขาได้เสียกับพ่อแล้วนี้ท้องเนี่ย มียายกับพ่อกับแม่ที่รู้สามคน แล้วตอนนั้นยายก็จะเอาเรื่องพ่อพ่อก็เลยหนีไป ยายเขารู้จักพยาบาลที่สุพรรณเนี่ย รู้จักพยาบาลที่สุพรรณแล้วแฟนเขาเป็นเป็นนายแพทย์
นี่ไง อืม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 
เขาก็พามาคลอดที่นี่แล้วทีนี้เขาบอกว่า จะจ้างคนเลี้ยงก่อน ยายก็คือสิบห้าน่ะน้องเต้ยคิดดูดิก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ
อืม
ก็บอกว่าจ้างคนเลี้ยงก่อน
หมายถึงว่าแม่หรือเปล่าแม่สิบห้า
แล้วก็ ใช่
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้แม่เพิ่งสิบห้า
โอ้โห
แล้วทีนี้พอเสร็จแล้วอยู่ได้สองวันเขาก็นอนพักที่บ้านพยาบาลที่แม่เล่าให้ฟังนะ
อืมอืมอืม
เสร็จยายบอกว่าไปกลับบ้านแม่บอกแล้วลูกล่ะ นี่เขาเล่าให้แม่ฟังนะไอ้เล่าให้พี่ฟังนะแม่ ยายก็บอกว่า ให้เขาไปเถอะ แต่ไม่บอกให้ใครให้เขาไปเถอะจะได้กลับมาเรียนต่อ
อืม
ตอนนี้แม่ก็กลับแม่ก็บอกว่าถ้าเกิดรู้อย่างนั้นนะแม่จะเอาพี่นะหนีไปเลย จะไม่ทิ้ง แม่บอก
อืม
แล้วก็กลับมาเขาก็มาเรียนมาเรียนจบมสามนะ แล้วก็อีกประมาณปีกว่าๆเขาก็เจอกับพ่อแล้วก็หนีไปอยู่กับพ่อเลย
โอ
จนไปมีน้องมีอะไรเนี่ย
้ โอ้
ก็มีน้องนี่คือน้องพ่อเดียวกันหมดเลยนะพ่อก็ยังอยู่พ่ออายุหกสิบแปด
อืม อืม อืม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 
เขาก็บอกว่าเขาอะไม่รู้จะไปตามพี่ยังไง พอใส่บาตรก็กรวดน้ำให้ตลอดว่าอะไรให้ลูกสบายอะไรเงี้ย
โอ้เหรอ อืม
พี่ก็บอกพี่ไม่เคยโกรธไม่เคยโกรธเลยนะ ไม่เคยโกรธแม่โกรธพ่อเลย
ถ้าจะบอกว่านี่คือปาฏิหาริย์แห่งรัก เต้ยก็ว่าใช่นะครับ ไม่น่าเชื่อว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ในที่สุดพี่รุ่งก็ได้กลับมาเจอพ่อแม่แท้ๆของตัวเธอเอง ที่ตั้งใจสร้างครอบครัวมาด้วยกันตั้งแต่วันนั้น จนกระทั่งสิ้นสุดความพลัดพรากในวันนี้ งั้นงั้นขอถามความรู้สึกพี่รุ่งหน่อย ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ดีใจนะแล้วมันมันก็เราไม่เคยอ่ะเราไม่เคยนะ
อืม
ไม่เคยมีน้องเคยมี
อืม
มีแม่มีพ่อนะ มันมีอะต้องสั้นเวลาเนี่ย มันก็ดีใจนะ น้องแม่ก็บอกว่าน้องนะน้องไม่ไม่เข้าใจนะไม่มีใครว่าแม่เลย
อ๋อ
แล้วก็รับเราทุกคน
อืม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 
น้องผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสองคน
แล้วตอนนี้พ่อครับ
แต่พี่ส่งรูปไป
แล้วพ่อกับแม่ก็อยู่ด้วยกันเหรอครับผม ตอนนี้
อยู่เขาก็อยู่ตั้งแต่แรกเลย
โอ้ เหรอครับ
ที่ที่พี่นึกว่าที่เขากลัวเนี่ยแต่ว่าว่ามีครอบครัวใหม่ไม่ใช่นะคือเขากลัวแค่โซเชียลแค่นั้นแหละ
อืม อ่าโอเคโอเค ดีใจและยินดีด้วยมากๆเลย โอเคโอเคอ่าถ้าสมมติว่าเขาเอ่ยในเมื่อเขาไม่อยากจะออกสื่อเต้ยก็ไม่ไม่ก้าวล่วงตรงนี้เนาะขอขอบคุณมากๆที่ที่แจ้งให้เต้ยได้รู้ถึงความเป็นไปเนาะว่าโอเควันเนี้ยความตั้งใจของเต้ยอ่ะถึงถึงปลายทางแล้วครับพี่ลุงยินดีด้วยนะที่ได้คำตอบนะ
จ้าจ้าขอบคุณมากๆเลย
ครับผม อืม ในที่สุดความตั้งใจของเต้ยและทีมงาน เพียงเพื่อต้องการที่จะให้ความพลัดพรากนั้นสิ้นสุดลง การได้รับฟังข่าวดีจากพี่รุ่งในวันนี้ก็ถือเป็นแรงใจครั้งสำคัญ ที่ทำให้พวกเรายังคงมีแรงในการตามหาปาฏิหาริย์แห่งรักในครั้งต่อไป มีอะไรก็อัปเดตกันละกัน
ได้เดี๋ยวพี่ทักไป
ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายยินดีด้วยยินดีด้วย <laughs> ว้าว
ก็ถูกต้องตามลายเป๊ะอะไรมันจะประจวบขนาดนั้นถูกไหมล่ะ
อืม
ทหาร
โห หนีตามกันไปอะเนาะ
สุดท้ายยังได้มาอยู่กันจนทุกวันเนี้ย
พี่ลุงเท่ากับคนเดียวที่ที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัว
ไม่ได้อยู่กับครอบครัว
อ่ากลายเป็นความพลัดพรากห้าสิบปี
แต่แต่ดูทรง แต่ดูทรงพ่อเขาก็จะรับผิดชอบนะตั้งแต่วัยรุ่นแต่ว่าเพียงแค่ยายไม่ชอบถูกป่ะเขาก็เลยต้องหนีไปยายจะเอาเรื่อง
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตามหากันจนเจออยู่กันเป็นครอบครัวอีกรอบหนึ่ง
บางคนอาจจะกำลังพลัดพราก บางคนไม่มีคำตอบที่ปลายทาง แต่อยากจะใช้เคสนี้เป็นแรงใจสำหรับคนที่ท้อ อย่างน้อยปาฏิหาริย์แห่งรักก็ยังต้องการคนที่มีความหวังเสมอนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่เจอไม่เป็นไร สู้กันต่อไปเพื่อสักวันจะถึงวันของเราครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ